สวัสดีครับ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้า สวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับ รอบเช้าๆครับผมมีสินค้ามาอัปเดตให้ชมอยู่ 2-3 รายการนะครับ เป็นตู้นะครับผมตู้ sub bass 18 นิ้วเทอร์โบนะครับผมมีเข้ามาอยู่ 2 ใบ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นดินไหว นะครับตู้แผ่นดินไหว 18 นิ้วนะครับ สภาพสวยๆตัวนี้ก็มีเข้ามาเพิ่มเติมอีก 2 ใบนะครับ และก็ตัว horn นะครับผมตัวนี้ สำหรับพี่ๆน้าอาจารย์ท่านใดหาใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็น horn Big Boom นะครับ4 unit 4หัวนะ พร้อมโครงเหล็กแบบนี้เลยนะครับผม เดิมๆสวยๆใช้งานได้ปกตินะครับมีอยู่ 2 ตัว นะครับเดี๋ยวพาดูด้านหลังของตัว horn กันก่อนนะครับผม เผื่อมีนานาท่านใดหาใช้งานนะครับผมในรอบเช้าวันนี้นะครับ นี่ตัวนี้เป็น horn Big Boom นะครับผม ด้านหลังนะครับก็ประมาณนี้เดิมๆนะครับผม เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ Big Boom นะครับ เดี๋ยวลองทดสอบให้ชมด้วยนะครับผมตัวนี้ใช้งานได้ปกติทั้ง 2 ชุดนะครับ เดิมๆสวยๆเลยนะครับผมสำหรับตัว horn 4 unit 4ไส้นะครับผมตัวนี้นะมีอยู่ 2 ชุดนะครับผมราคาเปิดไว้ที่ชุดละ 2,500 บาทนะ เดี๋ยวลองทดสอบให้ชมนะครับผม 2,500 บาทต่อ 1 ชุดนะครับ สำหรับตัว horn นะ เดี๋ยวไปดูตู้ลำโพงครับผม ตัวนี้เป็นแผ่นดินไหวนะ แผ่นดินไหว ขอบเหล็กนะครับไม้อัดแท้ 20 มิล สภาพสวยๆไม้แน่นๆเลยนะครับ สำหรับตู้แผ่นดินไหวนะครับผมมีอยู่คู่หนึ่ง2ใบ ตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ใบละ 1,900 บาทนะครับผม เดี๋ยวพาชมขนาดนะครับขนาดของตู้ ตัวนี้ 80 นะครับลึกไปด้านหลัง 80 ลึกไปด้านหลัง 80หน้ากว้าง 84 นะครับหน้ากว้าง 84 สูง 56 นะครับผมสูง 56 ตัวนี้ก็คือขนาดของตู้นะครับ แผ่นดินไหว 18 นิ้ว sub bass นะครับตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ใบละ 1,900 บาทมีอยู่ 2 ใบนะครับเดี๋ยวมาดูที่ตัวเทอร์โบนะครับผม sub bass 18 นิ้วเทอร์โบ ดูขนาดนะครับผม ตัวนี้หน้ากว้าง 56 นะครับผมหน้ากว้าง 56 ลึก 80 นะครับผมลึก 80 ลึก 80 สูง สูงอยู่ที่ 75 นะครับผมสูง 75 สูงจากพื้น 75 นะครับผม ลึกไปด้านหลัง 80 หน้ากว้าง 56 นะครับตัวนี้ T Audio นะครับผม แบรนด์ผู้ผลิตนะครับ T Audio ขอบเหล็กไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับสีระเบิดสีสวยหูจับเหล็กคู่นะครับนี่ประมาณนี้เลย มีอยู่ 2 ใบนะครับ รอบเช้าวันนี้มาให้ชม 2 ใบนะครับอันนี้ด้านหลัง โอเคนะครับผมเผื่อมีพี่ๆนะอาจารย์ท่านใดหาใช้งานนะครับผมสำหรับตู้ซับเบส 18 นิ้ว ก็มีมาให้ชมนะครับผมอัปเดตสินค้าในรอบเช้าวันนี้นะครับ ส่วนราคานะครับผมก็เปิดไว้ที่ใบละ 1,900 บาทเหมือนกันนะครับผมตัวนี้เปิดไว้ที่ใบละ 1,900 บาท ภาพไม้แน่นๆสวยๆนะครับผมสำหรับท่านที่หาซับเบส 18 นิ้วเทอร์โบไว้ใช้งาน มีเข้ามาเพิ่มเติมอยู่ 2 ใบนะครับแผ่นดินไหวก็ใบละ 1,900 บาทมีอยู่ 2 ใบ เดี๋ยวลองทดสอบตัวฮอนให้ชมนะครับผมใช้งานได้ปกติทั้ง 2 ตัวไหมไปชมกันครับ ตัวนี้เชื่อมต่อตัวบนนะครับต่อสายตัวชุดบนนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผมดังปกตินะครับเดี๋ยวลองดูชุดล่างนะครับ ดูที่ตัวชุดล่างนะครับ โอเคนะครับผมฝากไปด้วยนะครับผมสำหรับงานรถแห่ หอกระจายข่าวประกาศหาเสียงนะครับผมมีอยู่ 2 ชุด เป็นฮอนบิ๊กบูม4ไส้นะครับผมฮอนบิ๊กบูม4ไส้4หัว4 unit นะครับผมตัวนี้ สภาพที่สวยเดิมๆนะครับใช้งานได้ปกติเอาชุดละ 2,500 นะครับชุดละ 2,500 บาทมีอยู่ 2 ชุด พี่ๆนะอาจารย์ท่านใดหาใช้งานติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม เดิมๆสวยๆนะครับผมชุดละ 2,500 ตู้แผ่นดินไหวซับเบส18 นิ้วใบละ 1,900 บาท เทอร์โบนะครับผมเทอร์โบ มีอยู่ 2 ใบใบละ 1,900 บาทเหมือนกันนะครับผมสนใจสินค้าตัวไหนก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมรอบเช้าๆนะครับผมอัปเดตสินค้าให้กับพี่ๆนาๆได้รับชมกันนะครับ เอ.เอ็น STudio N Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า 0653364269 สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ